องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ดำเนินการขับเคลื่อนให้ทุกหมู่บ้านจัดตั้งธนาคารขยะ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย และส่งเสริมให้ประชาชนมีการคัดแยกขยะ โดยใช้หลักการของธนาคารขยะมาประยุกต์ใช้ ปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อได้สนับสนุนให้ทุกหมู่บ้านจัดตั้งธนาคารขยะขึ้น โดยมีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการของธนาคารขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อได้ขับเคลื่อนต้นแบบธนาคารขยะ โดยหมู่บ้านป่าลัน ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย จึงได้จัดทำระเบียบธนาคารขยะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประกาศเรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการธนาคารขยะหมู่บ้านป่าลันขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานธนาคารขยะหมู่บ้านป่าลัน ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีการบริหารงานที่ชัดเจน โปร่งใส เป็นธรรม โดยความร่วมมืออันดีของประชาชนในชุมชน ในการลดปริมาณขยะ คัดแยกขยะ และบริหารจัดการขยะที่ต้นทาง อย่างมีประสิทธิภาพ ผลการดำเนินงานธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มียอดเงินในบัญชีคุมธนาคารขยะจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาทถ้วน องค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ โดยการกำกับดูแลของนายรัชนพงษ์รัตนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ตั้งใจขับเคลื่อนธนาคารขยะให้เกิดประสิทธิภาพในทุกหมู่บ้าน เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะในชุมชน และเป็นการเสริมสร้างสวัสดิการต่างๆให้กับชุมชน ตามวิสัยทัศน์การพัฒนาที่ว่า ยกระดับคุณภาพชีวิต ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง การคมนาคมสะดวก รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น สิ่งแวดล้อมไม่เป็นพิษ